ขอบคุณนะคะพี่หนึ่งขอบคุณสำหรับดวงตาดวงใจเปิดค่าการมองเห็นในน้องสาวด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ คุณวีพอเป็นอย่างเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่น้องตอบกับพี่ทองนะคะเนาะสวัสดีทุกคน ได้สำนักกับความนั้นเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเมื่อวานซื่น ได้สองเป็นไฮเนาะค่ะเพื่อนเนาะ คนผู้เก่าซ้ำเก่าแล้วเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เป็นอาการที่ภูมิแพ้อาจจะบ่หายง่ายเนาะค่ะ เยี่ยมค่ะน้องติ๊กตอบกับคุณวิไลเนาะค่ะเนาะเยี่ยมค่ะ ก็ถือว่าเยี่ยมเนาะค่ะคุณวีเนาะช่วงนี้เข้าไปเห็นแต่โปรไฟล์นะคะเด้อว่าเห็นคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเหมียวขอบคุณค่ะแชร์เฮาได้แต่ว่าเฮาห้ามแชร์เด็ดขาดเข้าไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะกะเข้าไปเบิ่งนะคะเด้อสวัสดีค่ะน้องแพรคุณรักที่ให้เติมใจเสมอทักทายน้องแพรเนาะค่ะเนาะทักทายคุณสุธีค่ะคุณเจนางตอบกลับสุนีเนาะค่ะเนาะเจนาง สวัสดีค่ะน้องเหมี่ยมพิชยาภาตอบกลับคุณเจนางเนาะค่ะเนาะ อดีตแต่ก่อนจากกินไก่ต้ม ช่วงนี้มีแล้วค่ะ พยายามนะคะเพื่อนเด้อ สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะไปเข้าไปเบิ่งในอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเนาะก็ช่องใหญ่ๆเพิ่น แนะนำบ่ให้แชร์เข้ากลุ่มแต่คนอื่นแชร์น่ะแชร์ได้เนาะค่ะเนาะจริงค่ะตนจริงๆลองไปเบิ่งนะคะเด้อถ้าคนอื่นแชร์คลิปเฮาหรือว่าคลิปให้เฮาปังเฮาแชร์ขึ้นมาได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ไหมสบายดีบ่น้องสุนีปงเพชรทักทายแม่ไหมเด้อ แม่ไหมจะบ่ค่อยมีเวลา จะบ่ค่อยมีโทรศัพท์เนาะค่ะน้องแม่ไหมจะค่ะเนาะถ้ามีเวลาขึ้นก็จะขึ้นค่ะถ้าบ่มีเวลาก็จะ สัปดาห์ละ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไปเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาก็ขึ้นทุกมื้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอบเนาะค่ะเนาะบ่เคยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรก แต่ว่า เข้าไปหาโปรไฟล์อาจจะจำได้เนาะค่ะเนาะส่วนกำลังใจทุกคนค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ2อีก3นาทีเนาะค่ะเนาะ ว่าจะ30เกินไปละก็เลยต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ขึ้นมาประมาณ เนี่ยเข้าได้แต่สดเข้าไม่ได้ค่ะ สดเข้าบ่ได้ บ่อ๋อเลยค่ะ ดีเด้อค่ะดีต่อจิตใจเฮาเด้ อิ่มบุญอิ่มใจ สบายกายสบายใจ เนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ จาก600ก็ขึ้นมา1,000กว่าแล้วเด้ค่ะก็บ่ถือว่าหน่อยเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าหลายอยู่ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ยังไม่พร้อมเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ AI สวัสดีค่ะ Facebook สวัสดีค่ะคุณเจนางตอบกลับสุนีเนาะค่ะเนาะเจนาง สวัสดีค่ะน้องเหมี่ยมพิชยาภาตอบกลับคุณเจนางเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะทางนี้คลิปยอดวิวตะมุตะมิเหมือนกันค่ะพี่ ถือว่าต้องทำให้ได้เนาะค่ะเนาะต้องทำให้ได้ทำตามหน้าที่เหมือนกับเฮาที่ทำทุกวันทุกวันเนาะค่ะเนาะ บางคลิปทำต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู เห็นคุณวิน ไม่อยากเห็นลงคลิปทำบุญบ้านเนาะ นึกว่ากลับบ้าน สู้ไปค่ะเมนค่ะสู้ไป สู้ไปทุกวันทุกมือ ทำตามหน้าที่ค่ะเพื่อนเฮาตัดสินใจจะทำตรงนี้แล้วนางทักทายพี่น้องนะคะเนาะ สวัสดีทุกคนในห้องเลยจ้า รักๆกันกอดคิดถึงคิดถึงกอดกอด เสียงเบาอีกแล้ว ทำไมถึงเบาเนาะกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะพี่ทอง แต่เมื่อวานคลิปยาวปังค่ะของคุณวีปังเป็นบ่ค่ะ ค่ะกำลังดันเนาะคุณวีเนาะลงไปค่ะคุณวี กึกกักกึกกักอยู่ เป็นแบบนี้ก็อยากออกอยากขึ้นอยู่ด้วยเนาะค่ะทุกคนเนาะ ดีเด้อค่ะดีต่อจิตใจเฮาเด้ อิ่มบุญอิ่มใจ สบายกายสบายใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> ฟังเสียง ทุกมือก็จะไปหาอะไร สวัสดีค่ะเพื่อนสุนี ก็เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ <coughs> แต่ว่าปกติถ้าสาวเหี่ยวฮู้ว่าไผขึ้นช่วงใดสาวเหี่ยวบ่เห็นสาวเหี่ยวจะเข้าไปหาเลยเด้อค่ะพี่ เป็นพ่อเน็ตเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นพ่อเน็ตสวัสดีนะคะทุกคนคอมเมนต์หรือเปล่า สวัสดีค่ะน้องละพันธ์สวัสดีค่ะพี่หนึ่งเห็นแล้วงานทุก วัน ไม่มีวันหยุดอ๋อค่ะพี่ท่องเป็นกำลังใจนะคะพี่เด้อสู้ๆค่ะ <laughs> บ่มีดวงตาขึ้นดวงตาเดียวหนึ่ง <laughs> ผู้ใดเนาะ แบบมันเป็นแมวเด้อค่ะเด้อ <laughs> ค่ะแมวน่ารักก็ได้สั่น ว่าเป็นกระต่ายน้อยติงานทุกวัน ไม่มีวันหยุดอ๋อค่ะพี่ท่องเป็นกำลังใจนะคะพี่เด้อสู้ๆค่ะ <laughs> บ่มีดวงตาขึ้นดวงตาเดียวหนึ่ง <laughs> ผู้ใดเนาะ แบบ ช้าจ้ะโอ้ น้องนี่ทำงานเลยจ้ะสวัสดีค่ะ คุณนาทีพัฒน์หรือว่าเนาะ เชิญนะคะทักทายเพื่อนเลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนะโชคดีมีความสุขจ้าโชคดีนะคะพี่น้องนะคะ <laughs> พี่ก็ไม่ปังสักอย่าง แต่ว่า ยอดวิวดีเนี่ยเนาะค่ะ เป็นแต่โปรไฟล์ เป็นพ่อเน็ตหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่เนืองเห็นอยู่ พี่สาวนมใหญ่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลูฮี <laughs> อ่านให้ถูกเด้อ ขอบคุณนะคะพี่สาว การเชื่อมต่อช้า <laughs> ขอบคุณนะคะ เอาบ่ได้แล้ว การเชื่อมต่อมาบังแล้ว วิ่งดีก็ดีค่ะแต่ทางนี้ปังแต่เหรียญไม่ไหล แต่ว่ายอดวิวน้องติ๊กดีดีนะค่ะดีอีดี อร่อย ไม่ได้เปิด3 มื้อแล้วค่ะเนาะ ช่วงเห็ดออกแน่น้ำใหม่ออกแน่เนาะ เชิญนะคะทักทายเพื่อนเลยนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนะโชคดีมีความสุขจ้าโชคดีนะคะพี่น้องนะคะเสียงพี่น้องเฮ้แผบนะคะช่วงนี้เนาะ ยกหางตัวเองอีกแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีพงเพชรทักทายทุกคนนะคะนะสวัสดีแม่ตัวปอค่ะ คุณเจนางจากศาลนครอุบลทักทายแม่ สังเหียวลงมือละ4คลิปแล้วค่ะคลิปสั้น2คลิปยาว2จะเป็น4ค่ะช่วงนี้บ่หลายค่ะ เอาช่องคุณบอล รักษาสุขภาพด้วยค่ะแม่เด้อ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวกำลังบวกให้กันเด้อค่ะเพื่อนเนาะกินข้าวไปนั่ม สวัสดีค่ะ เป็นค่าการมองเห็นคือจาก 0.00 ตลอดบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยค่ะแชร์ขึ้นมาเคยแชร์ค่ะมาประมาณ3กลุ่มเนาะค่ะเนาะแชร์3กลุ่ม แล้วก็ไปศึกษา รักๆจ้ะขอบคุณค่ะ <laughs> จ้า ยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อ เหรียญบ่ค่ะเหรียญบ่นี่คุณนิตยานี่ เล่นคลิปไหมทำคลิปไหม บ่มีดวงตาขึ้นดวงตาเดียวหนึ่ง <laughs> ผู้ใดเนาะ แบบ ก็เป็นแมวน่ารักไงจ้าค่ะน่ารักน่ารักนะคะเนาะ <laughs> เป็นแมวน่ารัก <laughs> พี่ก็ไม่ ปังสักอย่าง แต่ว่า ยอดวิวดีเนี่ยเนาะ ก็เป็นแมวน่ารักไงจ้าค่ะน่ารักน่ารักนะคะเนาะ <laughs> เป็นแมวน่ารัก ลักๆจ้ะการทำคลิปเฮานี่ก็เป็น อาชีพรองเนาะค่ะเนาะอาชีพรองอาชีพเฮาปกติเฮาก็มีอยู่แล้วกันทุกคนเนาะค่ะเนาะการทำมาหากินของแต่ละถ้ามันปังแล้วก็เขากำลังดันทำต่อเลยค่ะทำต่อเลยตามสบายเลยคุณวีเด้อเพราะว่าคุณวีเนี่ยมีคลิปทำกับเขาเยอะเนาะค่ะเนาะมีเวลาแค่วันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะแม่นบ่ค่ะแม่ เพราะว่าโทรศัพท์อยู่กับลูกชายเนาะค่ะเนาะ ไปหลายมือบ่เห็น สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่ตัวปอสตอรี่กับกระนมเพ็ญพรนะคะเด้อสวัสดีพี่เหมียว น้องพิชยาภาหรือวันค่ะขอบคุณค่ะแม่ตัวปอสตอรี่กับกระนมเพ็ญพรนะคะเด้อสวัสดีพี่เหมียว น้องพิชยาภาหรือวันอิ่มบุญอิ่มใจเนาะ ไปทำบุญ สาธุบุญน้ำเด้อ น้ำบุญเด้อสาธุบุญน้ำ สวัสดีจ้า สุนีตรง อร่อย ไม่ได้เปิด3 มื้อแล้วค่ะเนาะ ช่วงเห็ดออกแน่น้ำใหม่ออกแน่แม่ตัวปอเด้อค่ะเด้อ ทักทายคุณแม่ตัวปอค่ะ สวัสดีค่ะน้องสุนี พงเพชร โมเมนปัน